ฮัลโหลฮัลโหลโยโย่ โยโย่โยโย่เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเราพบกันกับ For The King นะฮะสามพี่น้องนักผจญภัยของเรานี่แลมโบ้เฮ้ยอย่างนี้เหมือนกวนอูเลยว่ะทุกคน เหมือนนะดูดิ มีเขานะครับแล้วก็ตีต่างว่าหมวกนี้เป็น <laughs> หมวกนี้มันแบบเขียวๆไงเหมือนกวนอูกวนอูจะใส่ชุดเขียวๆแล้วก็มีหมวกข้างบนนะคล้ายๆอย่างนี้เลย โคตรเท่เลยอันนี้แบบเขาสั้นไปนิดนึงนะโอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ EP ที่แล้วเราเล่นถึงไหนวะเนี่ยผมบอกว่าผมจะมาลองสู้กับมังกรตัวนี้นี่หว่า เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะรอเพื่อนมาก่อนครับตอนนี้อยู่ห่างไกลมันสู้ไม่ได้ดูซิมีอะไรขายบ้างแล้วก็เกมนี้นะครับเท่าที่ผมลองเล่นมาสักระยะหนึ่งเนี่ยนะฮะผมรู้สึกว่าพวกอาวุธสวมใส่เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นจะต้องซื้อนะครับเราไปหาตีจากมอนเราก็ได้นะนอกจากมันจะแบบดีจริงๆสิ่งที่เราควรซื้อคืออันนี้ครับยาเติมพลังครับเพราะแม่งหาโคตรยาก <laughs> แล้วก็ใช้โคตรเยอะเลยนะใช้แบบมันไม่พอ จริงเสียดายไม่มีเต็นท์ขายถ้ามีนะจะซื้อเก็บไว้ แล้วก็เลือดอะไรยังเต็มอยู่ไม่ต้องเติม quest board ไม่มีอะไรให้รับเลยโถ่เอ้ยออกมา standby รอแล้วกัน ตัวน้องขอ standby โรเซ่ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรเท่าไหร่นะมา standby รอแล้วกัน แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไงอยู่ข้างบน ตาถั่วซะแล้วโรเซ่เราใส่เป็นธนูเราใส่ great bow อยู่งั้นก็ไม่เปลี่ยนส่วนชุดอะไรก็เฮ้ยมีเต็นท์ขายด้วยเหรอทำไมตอนแลมโบ้ไม่มีขายวะหรือผมมองไม่เห็นวะผมมันจะมองไม่เห็นก็ได้น่าจะตาถั่ว107 บาทซื้อมาเลยครับ อันนี้แหละที่ต้องการแล้วก็ยาเติมพลังซื้อมา <laughs> ยาเติมพลังโอ้ทำไมนี้ซื้อได้อันเดียวอ่ะหรือว่าแลมโบ้ซื้อไปหมดแล้วก็เลยแบบของเติมสต็อกไม่ทันงี้หรอเป็นไม่ได้นะอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยอันนี้เพิ่ม XP 30 ซื้อดิ เลเวลขึ้นยากๆอยู่หมดตูด <laughs> หมดไม่เหลืออะไรแล้ว service ไม่เอาครับเลือดลดไม่เยอะเท่าไหร่โอเค แล้วก็กินเลย นะเราซื้อมาแล้วนี่เพิ่ม XP 30 นี่แน่ เอาว่ะ612ครับอีกไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะ level up อันนี้ขายไปธนูอันนี้ให้แลมโบ้ได้ไหมให้ไปครับอยู่ช่องเดียวกันเผื่อแลมโบ้ไม่มีใส่หมวกนี้ไม่น่าใส่นะขายไปแล้วกัน7 บาทไปขายไปครับอันนี้ไม่ใช้หรอก party armor อะไรเนี่ย อันนี้ heal เอ้ยเก็บไว้ก่อนป้องกัน skill ขโมยไม่เอาอันนี้ป้องกัน skill ช็อคแล้วก็เพิ่ม damage สายฟ้านะครับคงไม่ได้ใช้หรอกมั้งขายไป <laughs> ขายให้หมด รองเท้าไม่ใส่ครับรองเท้ามันอ่อนไปโอเคประมาณนี้มีเงินอยู่75 บาทเฮ้ยซื้ออะไรได้อีกไหมจะได้ไม่เสียเที่ยว กินเพื่อเพิ่ม damage เหรอ ลองเอามาดูสักอันหนึ่งแล้วกันนะ ผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันใช้ยังไงเหมือนกัน อ่ะวันนี้แล้วก็เดินมา standby รอไว้ครับถึงตาลีอาของเราบ้าง ลีอาก็มาช้อปปิ้งช้อปปิ้งอะไรดีนะ ไม่มีอะไรให้ซื้อเลย นี่ไงไม่มีเต็นท์จริงด้วย แล้วก็ไม่มียาเติมพลังด้วยครับ แสดงว่ามันต้องรอเวลาหน่อยนะ เพื่อนเพิ่งซื้อไปนะครับ ของยังเติมสต็อกไม่ทัน ถ้างั้นก็ซื้อยาอันนี้แล้วกันครับ Golden Root เอาไว้เติมโฟกัสนะ ดองไว้ โอเค อ่ะ Rambo ลุยเลยครับ มังกรตัวนี้เลเวล5เอ้ย มันเป็นเหมือนนกนี่หว่า ไดโนเสาร์พันธุ์โบราณ สู้ไปเลยครับ ลุย เรามาเยอะ หูเลือดเยอะเนี่ย 81 เนี่ย อันนี้ยิงแบบรุนแรง อันนี้บวกหลบหลีก ยิงไหมครับ perfect สวย นี่ 44 หูยิงโคตรแรง แทงไว้ โอ้โห แทงไม่ perfect โดนไปหนึ่งที เอื้อหูเดี๋ยวนะ ตี31เลยเหรอ ทำไมแรงจังเลยครับ นี่แน่ทุบหัวแตกไป โอ้โห เคออสก็จะมาแล้ว เกมนี้ภารกิจหลักเราเดินเล่นนานไม่ได้นะครับ มันจำกัดเวลานะ เพราะฉะนั้น quest หลักเขาให้เราไปไหนวะเนี่ย อ๋อ อันนี้หรือเปล่า นี่ไง แล้วก็เรามีเรืออยู่ตรงนี้ โอเค งั้นก็ต้องขึ้นมาที่ golem นะครับ เดี๋ยวเราตี golem ลุยเลย มาเจ้า golem golem โอ้โหเกาะโคตรหนาเลยครับ ยิงไป โอ้โหพลาดไปหนึ่งช็อตก็โอเคอยู่ ถือว่าแทงเข้าอยู่ครับ นี่ อันนี้ perfect โดนไป31โอ้โห มีสะท้อน damage ด้วย สุดเกิน ตีไป หัวแตก นี่แน่ แบบ perfect shot สวยเลยครับ อันนี้ อุ้ย รองเท้าบวก talent กับบวก luck ให้อันนี้ใส่แล้วกันนะครับ ขึ้นเรือไงวะเนี่ย เรือมันดันอยู่กลางเกาะดิ เดี๋ยวนะ เราใช้ใบ teleport ต้องหาคนใช้ใบ teleport ไปแบบนี้เซ็งเลย ดูนี้สิ มีอะไรขายบ้าง มียาขาย1อัน นี่ไง teleport scroll แพงยังเลย เดี๋ยวให้โรเซ่เขา teleport ไปแล้วกัน มีใบ teleport อยู่1ใบครับ อ่ะ แล้วก็ขึ้นเรือ สวยเลย เรียกปาร์ตี้มา ถ้ำนี้ยังไม่ได้เคลียร์เลยเลเวล5มานี้ก่อนแล้วกันครับ ผมเสี่ยวเจอคาเคนยิบเองด้วย <laughs> เฮ้ย คาเคนไม่มา ฝนตกอยู่ นี่ไม่มีคาเคน โอ้อันนี้ก็เป็นปาร์ตี้เหมือนกัน ต้องเข้าไปเคลียร์นะครับ ได้เลย ลุย โอ้โห โดน slow ไปหนึ่งดอก อันนี้เพิ่มหลบหลีกให้เพื่อน เอาสิ เพิ่มหลบหลีกไปครับ เอ้า เพิ่มคนเดียวเหรอ โอ้โห นึกว่าเพิ่มทั้งตี้ โอ้โห แล้วนี่เพิ่มหลบหลีกแต่ก็ไม่หลบ อะไรครับเนี่ย ตกลงมันดีไหมเนี่ย buff <laughs> อะไรไปเนี่ย อันนี้สะท้อน damage ตีทะลุเกาะ ตีไอ้กระดูกไปกันครับ เกาะหนาใช่ไหมนี่แน่ ดาบเคาะหัวไปหนึ่งดอก ยิงนักเวทแล้วกันครับ นี่แน่แบบ perfect shot เอื้อ โอ้โห ตีงกามาเตะแต่ละที รุนแรงเหลือเกิน นี่แน่ เอา โดนหนึ่งก็ตายเหรอ ตีมัน นี่เลียไม่มียาเติมพลังเลยเหรอถามจริงโอ้โหมีแต่ของขายครับเลือดจะหมดนี่ไงแลมโบ้กดให้เอ้ย เปลืองยาไหมเนี่ยกดผิดโอ้โหต้องกดตรงช่องก่อนครับถึงจะไอ้นี่ได้ต้องกดตรงกระเป๋านะถึงจะมีให้เลือกให้นะครับแต่กดตรงตัวละครตรงนี้มันใช้ให้ทันทีเลยนะครับเซ็งเลยตะกี้ กดผิดไปหนึ่งทีผมจะเอามาให้ลีอาใช้ไง เติมเลือดไปก่อนเดี๋ยวจะม่องเท่งเอาก็ไม่มีอะไรนะพร้อมลุย มาเลยทำไมผมโดนมอนตีก่อนตลอดเลยว่ามอนมัน เร็วขนาดไหนเนี่ย แล้วดูมันใช้ skill protect มันป้องกันกันหมดเลยครับไอ้ reset นี่มันคือ reset อะไรวะ rebuff เหรอหรือว่าอะไร <laughs> ลองใช้ดูไหมสักหนึ่งที อ๋อนี่ไง reset แล้ว reset protect ออกก็ตีธรรมดาเอาก็ได้ป่าวะงง <laughs> หรือว่าเผื่อเขามีหลาย buff นี่เหรอคือเราตีธรรมดามันก็ถอด protect ออกเหมือนกันนะครับงั้นก็แทงไป นี่แน่ไม่ตายซะด้วย อุ้ย เหมือนมันวิ่งมาระเบิดพีชีพ โอ้แล้วติดเผาไหมยิงหน้าไปแบบ perfect shot ไม่เป็นไรครับนี้เผาไม่แรงเท่าไหร่โดนอีกแล้ว ป้องกันได้ทุบไป นี่โอ้โหหลบเฉยหลบได้งั้นเหรอนี่แน่ ยิงแบบ perfect shot แชร์เงินไปครับเราเป็นนักแบ่งปัน ใช้เต็นท์นอนหรือไม่เลือดก็ไม่ได้ลดเยอะเท่าไหร่นะไปต่อแล้วกัน รู้สึกจะมี3 wave เลยโอ้โหเลือดเยอะจังเลยเอาไอ้นักเวทนี่ก่อนแล้วกันครับยิงไป perfect shot critical สวยเลยครับ โอ้โหกระโดดติดตาบอดด้วยสุดจริงเลยนี้ตีทะลุเกาะไปแล้วกัน โอ้โหไม่ perfect ไอ้พวกนี้กัน stun หมดเลยวะงั้นก็ตีธรรมดาไป นี่แน่ อันนี้อาจจะต้องล้าง buff ก่อนปะคำสาปโอ้ความแม่นยำเหลือ 28% อ่ะยิงธรรมดาก็ได้ ได้อยู่ไม่รู้ว่าติดตลอดหรือเปล่าครับ มอนมันตีโคตรแรงเลยตีแต่ละที อันนี้ต้องยิงทะลุเกาะ โอ้โห ตาบอดอยู่ครับไม่โดนเลย หลบได้ จัดไปเพื่อนนี่แหละสวยงามโอ้โหไม่หายด้วยฮะ ใช้อันนี้หายปะวะ ไม่หาย ล้างไม่ออกอันเนี้ย โอ้ใช้อันนี้ล้างได้ครับอันสีฟ้าแล้วมีอันเดียวด้วยนะหมดแล้ว <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ เติมเลือดไป เราจะเลเวลแล้วเนี่ย นี่ก็อันนี้ไม่มีเลือดให้เติมแล้วอะเอาที่แลมโบ้อีกแล้วโอ้โหนี่ขนาดซื้อมาตุนไว้เนี่ยไม่พอใช้ครับโอ้เจอพ่อค้าพอดีเลยมียาเติมพลังให้หรือไม่โอ้มีอยู่มีดกอบลินไม่เอาครับอันนี้มาแล้วกันเงินมาซื้อยาก่อนครับ ขาดยาไม่ได้เอ้ยนั่นไงมันคลังเดียวกันเอานี้มาแล้วกันเอาไว้แก้พิษหมดตูดให้แลมโบ้ทุบเข้าไปโอเค สวยเจอบอสแล้วปะเนี่ยต่อไป ลุย มา บอสชื่อริช นะครับจอมมารนั่นเอง เจ้าจอมมารริช ยิงใครดีวะยิงไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน ขอแบบ perfect shot นั่นแหละสวยงามโอ้โหไม่ตายด้วยนี่นะยิงทะลุเกาะเนี่ย เอื้อ26โคตรแรงเลย โอ้โห18อันนี้เจาะเกาะไปครับ โอ้โหแล้วก็ไม่ perfect ด้วย หลบได้สวยเลย มาขอใช้โฟกัสสักหน่อย ลุย นั่นแหละสวยงาม ถึงแม้มันจะป้องกันไม่เป็นไรครับเราเน้นสเปซ นี่แน่ อีกดอกเดียวเท่านั้น โอ้ เอา ติดมึนเฉย ไม่เป็นไรให้แลมโบ้ทุบก็ได้ เอื้อ ลาก่อนเจ้าบอสน้อย เรียบร้อยมาสมบัติครับของดีๆให้ใครเป็นคนเปิดให้โรเซ่เปิดนะครับรักเยอะสุด เปิดมาของที่คุณได้ ก็คือเงิน24 บาท แล้วก็ item quest อุ้ย เสื้ออะไรเนี่ย บวก INT บวก INT นี้ก็ต้องให้ เลียใส่ครับจัดไป แล้วก็ได้ยาเติมพลังมา1อัน ให้เลียเก็บไว้ unlock แล้วครับเหลืออันนี้ยังไม่ได้เคลียร์ลุยเลยแล้วกันแลมโบ้เลือดไม่ค่อยพอไหมไม่เป็นไรน่าจะไหวอยู่นะ มอนเลเวล5ยิงไอ้ นักเวทไปก่อนแล้วกันครับโอ้โหเกือบจะ perfect อยู่แล้วเกือบไป นี่21เลยเหรอไม่แรงจัง โอ้โห ติด frozen ด้วย แลมโบ้ โอ้โห splash ไปไม่ตายเหลือ3เหลือไว้ทำไมครับเนี่ย โอ้แต่มันหวดแรงจังเลยครับมอน <laughs> อันนี้ easy จริงหรือเปล่าเนี่ย โคตรเถื่อน นี่แน่ ที่สำคัญคือมันไม่มี skill heal ไงมันใช้แต่ยาได้อย่างเดียวนะ ปกติเกมแบบนี้ต้องมีแบบอาชีพ support คอย heal ให้เพื่อนอะไรเงี้ย อันนี้ไม่มีเฉย ไม่มีอาชีพหมอเลยเหรอครับ โคตรอยากได้อยากโดนอันนี้บวก magic damage กินไปเลย อุ้ย skill inspire ขอกินยาเติมพลังแป๊บหนึ่ง อุ้ยแต่ว่า แต่ก็เสี่ยงนะ ถ้าจะไปต่อ เสี่ยงตายเหมือนกัน เอ้ากินไปแล้วกันไม่อยากเสี่ยงครับ หัวใจมันหายาก เอาไปใช้ยามฉุกเฉินลุยรอบนี้ level up แล้วอ้าว เจอพ่อค้าก่อนซื้อคืนมาซื้อไม้หมด <laughs> ซื้อไม้หมด ของสวมใส่ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจครับวิบวก XP เจออีกแล้ว2อัน ไม่มีเงินนะดิซื้อได้อันหนึ่งหมดแล้วครับไปดีกว่า กินเพิ่มเลเวลไป 7ลุย โอ้โห ผมอยากได้ตัวนี้มาเป็นพวกจริง <laughs> ถ้ามันโคตรดีเลยดู buff ให้ทั้งทีมเลยครับเดี๋ยวเรา buff โชว์บ้างนี่ เพิ่มหลบหลีกให้ตัวเอง1อัน โอ้โหดู <laughs> คน buff ไม่หลบคนหลบ คนหลบไม่ได้ buff คนได้ buff ไม่ได้หลบอะไรวะเนี่ยโคตรเซ็ง แทงไปครับมันติด protect ดัมโบ้ ทุบทิ้ง นี่ทุบ buff ทิ้งไปติดมือด้วยสวยเลย ขอยิงแบบ perfect shot ไม่ perfect เลย นี่แน่ หลบได้หลบได้ โอ้โหทำไมมันหายมึนเร็วจังไง หายมึนมาตีเราเฉยเลยครับเกมนี้ การมึนคืออะไร เราจะติดมึนไปทำไมในเมื่อมันก็หายมากระทืบเราอยู่ดี หรือว่ามันทำให้แบบหลบไม่ได้วะ ตอนติดมึนอาจจะแบบ ทำให้ไม่หลบไง ไม่มีประโยชน์เลยปกติทุกเกมติดมึนจะต้องเสีย turn นะครับ เย่เลเวล7แล้ว DR อ่ะเปิดหีบ ขอของดีๆมีหรือไม่โอ้เงิน48บาทก็สวยอยู่ ไอ้หนังสือที่แกมันเอาไว้ปลดล็อกพวกอาชีพที่มีในเกมนะครับแต่ว่าเราเลือกอาชีพนี้มาแล้วไง ตอนนี้คือเอาไว้เล่นรอบหน้าเอาง่ายๆนะครับรอบหน้าก็จะมี อาชีพเพิ่มขึ้นนะถ้าเราเริ่มเล่นใหม่อะไรเงี้ย หรือว่าไปเล่นในภารกิจอื่นเอ้า <laughs> กดผิดแล้วเพื่อนจะกลับมาไงล่ะอย่างนี้ โอ้โห เซ็งจัดเลยอันนี้ เรียกเพื่อนมาสวยเลย <laughs> เพื่อนเกือบกลับไม่ได้แล้วเกือบขึ้นฝั่งไม่ได้ไม่มีอะไรขายเลย มันก็นอนได้ไหมเติมพลังไป dungeon นี้เคลียร์แล้ว อ๋อเดี๋ยวเราต้องมาปลดล็อกตรงนี้นะครับโอเคนะแวะกระทืบคนสักหน่อยเก็บเวลครับ โดนซุ่มโจมตีไปยิงแบบ perfect shot 45ยิงอีกหนึ่งที โอ้เราต้องเข้าไปเหรอ ต้องเข้าไปสู้บอสครับ สภาพก็พร้อมอยู่โอเคลุยเลย dungeon รัวๆ3 dungeon แล้วเนี่ยเปิดมาเนี่ย ไม่เสียงดังจังครับ เรายิงไอ้นี่ก่อนเลยเดี๋ยวมันคามิคาเซ่ใส่เรา ยิงตัวนี้ดีกว่าเจาะเกาะไป ไม่เจาะงั้นเหรอปะโทเอ้ย อุ้ยหลบได้ ทำไมมันเจาะกันไม่ได้เลยเนี่ย หลบได้ครับ ไอ้นี่มันจะวิ่งมาแล้วตึมโอ้โห อ๋อมันโดนเรา21แล้วก็ติดพิษใช่ไหม ไอ้41นั่นคือ damage ตัวมัน ตกใจนึกว่า ตีเรา40กว่าเมื่อกี้ จะบอกว่าแรงเกิน <laughs> จะติดพิษเยอะเซ็งเลย อันนี้ก็โดนพัฒนาการไม่มีอะไรให้ใช้เลยครับไม่มียาแก้พิษถ้างั้นก็ ทุบหน้าไปแล้วกัน นี่แน่ น่าใช้เพื่อนไม่ได้นะ เดี๋ยวใช้นอกแมปแล้วกัน นี่ โอเค ลุย อุ้ยเจอหมี เลเวล6ยิงอันนี้เหมือนเดิมครับ เจาะเกาะไปขอแบบ perfect โอ้โห ไม่เคยจะ perfect ให้เลย หลบได้ ไป อย่างนี้แหละสวย ดูเจ้าหมี ทุบแบบ perfect เรา perfect โชว์บ้างดิ <laughs> ว้าวไป2อัน perfect ตรงไหนเนี่ย นี่ perfect ต้องอย่างนี้ ตั้มโอ้ยพอดีเลย ตายไปสมน้ำหน้า เฮ้ยนี่แน่ โอ้โดนกัดไป14 นัมโบบอกไม่เจ็บ นี่กระโดดทุบเกินไปครับ แล้วก็ยิงแบบนี้ยิงแบบหันหลังยิง โอ้โหเดี๋ยวนะทำไม dungeon มันลึกจังเลย อีกกี่ไฟวะเนี่ย <laughs> โคตรยาวนาน มีจุดให้พักใช้เต็นท์บ้างหรือเปล่า หลบได้สุดยอดไปเลยครับ นี่แน่ เอื้อ ทำไมมันแรงจัง ขอใช้โฟกัสสักหน่อย สวยเลยตั้ม ติดมือไป2ตัวครับ แต่เกมนี้ติดมือก็นี่ไงมันทำให้มันหลบไม่ได้ครับ นี่ก็ยิงหน้าแหกไป ตั้ม นี่หลบเก่งนักต้องโดนสตัน โอ้โห มันอุตส่าห์สตันเราดัน ยิงอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยอุ้ยลืม เติมเลือด เอื้อโดนแค่2ตัวโอเคอยู่ นี่แน่ อยากใช้เต็นท์มากเลย ใช้ได้ไหมเนี่ย ลุย โอ้มีกวักมือเรียกด้วยโดนแน่ ยิงตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน มันแรงโอ้โหก็ไม่ทันมันอยู่ดีว่ะ เล็งตัวนี้ ตีมันก่อนที่มันจะมาหาเราครับเดี๋ยวติดพิษอีก อะไรวะเนี่ย โอ้มีดิสเปลด้วย ไม่ติดอีกแล้ว โอ้โห เสียงร้องนี่คือแบบโคตรเจ็บปวด อ่ะ Rambo โชว์ความแรง ตีไม่เข้าอีกแล้วนี่ต้องยิงแบบนี้เอื้อ โดนเต็มๆดอกนี้ ดูมันเอาคืน ติดสตันด้วยโดนไปอีก30เติมพลังมาแป๊บเดียวเลือดจะหมดอีกแล้วครับ ลุย เมื่อไหร่ผมจะได้พักครับเนี่ย ทำไมมันลึกจังเลย อยากนอนเต็นท์โอ้โห <laughs> ดูเพื่อนบัฟให้อันเดียวไม่งั้นมิดหมดเลยนะ หลบได้ เป็นนักธนูภาษาอะไรครับเนี่ย นี่แน่ ทุบโชว์ สตันไปครับ อุ้ยสตัน3ตัว ยิงไอ้แฟรี่แล้วกัน ถ้ามันป่วน นี่แน่ เฮ้ยผมน่าจะตีแมงมุมเมื่อกี้ลืม โอเคไม่เป็นไรมันใช้ท่างอกง่อยครับ มันก็โดนทุบไปนี่แน่ตัวแตกไป เพื่อสู้อย่างยาวนาน ไม่ได้พักสักทีอุ้ยเลเวล8แล้วโรเซ่ ส่วนเลียใกล้ตายแล้วครับ เลือดเหลืออยู่กับปิดเดียว ยิงไปแบบ perfect shot เกือบตายแล้ว โอ้โหหลบได้เฉย ไม่ยอม perfect ครับ โอ้ติดมึน แลมโบ้ perfect shot ไป นี่ไอ้นี่มันไม่มีหลบแล้วมันติดมึนอยู่ เพราะนั้นต้องแทงไป อย่าตีลีอาเยอะได้ไหมจะตายแล้วเนี่ย ตีตัวอื่นบ้างเพื่อนฝูง ตีแต่คนเจ็บ นี่แน่ นี่ขนาดถือโล่เนี่ยลีอามียาเติมพลังไหมโอ้มีอยู่ โอเคใช้ไป1อัน แลมโบ้น่าจะยังไม่ตายหรอก ลุยไปก่อนวิสมบัติหรือเปล่า วิ อะไรเนี่ย encourage skill อะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่ได้อะไรดีๆเลยลุยต่อ พ่อค้า เจอหน้าอีกแล้วขอยาเติมพลัง1อัน แล้วก็อุ้ยมีบวก EXP ด้วยต้องซื้อโห ดาบที่ใช้อินงั้นเหรออุ้ยน่าสนใจอะเนี่ย ให้ลีอาใส่ มี skill อะไรเนี่ยบวก damage ที่ตีวิญญาณ50นะครับสปิริตแต่โคตรแพงเลยว่ะ225 บาทอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะสมอเรือ30 damage นะอันนี้ต้องให้แลมโบ้ถือครับแต่แลมโบ้ไม่มีตังค์แล้วไม่เป็นไร <laughs> ข้ามไปเลยอย่างนั้นอันนี้ damage 21เป็น skill น้ำนะครับแต่ถือ2มือนะก็ใส่โล่ไม่ได้ไม่ค่อยดีเนี่ยดาบนี้น่าสนใจนะครับ มันแพงไปว่ะผมว่ามันก็ไม่น่าจะดีกว่าเดิมเท่าไหร่ครับ damage ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะ งั้นก็ผ่านไปแล้วกันนะครับ ลุย บอสแล้วเหรอยัง แก้กับดัก ต้องให้ลิอาแก้นะครับ 85% ทุกคนว่าจะผ่านไหม ปึ๊บโอ้โห ถ้าไม่ผ่านนี่ร้องไห้นะ <laughs> อุตส่าห์ใช้โฟกัสตั้ง1อัน ไป ลุยต่อ เจอบอสแล้วครับ บอสตัวนี้มีชื่อว่า Undead Bison Tour โอ้โห skill อะไรครับเนี่ยเพิ่มเกาะเดี๋ยวนะ27ใครจะตีเข้าครับเนี่ย โอ้โห ยิงมันทิ้งก่อนเลยได้ไหมไอ้ นักเวทเนี่ย โอ้โหอุตส่าห์ใช้โฟกัสไม่ติดเฉย เซ็งเลยนี้ ข้ามก่อนเลยครับ นี่นะ ดีนะยังใช้ดาบเจาะเกาะอยู่ หลบได้สวยเลย แลมโบ้ จัดไปหนึ่งกระบวนท่า ขอแบบ perfect นี่แน่อุ้ย บล็อกได้เฉยอะไรครับเนี่ยนี่ผม perfect แล้วเนี่ย โอ้โห บวกทั้งโล่เวททั้งโล่นี่เลยครับ พี่จะบวกอะไรเยอะแยะครับเนี่ย โอ้โหไม่ติดอีกแล้ว เซ็งเลย นี่แน่ ตายไปซะ หลบได้ อันนี้มันกัน stun ถ้างั้นก็ใช้ท่าแรกไปแล้วกันครับ มันไม่มีมันมีแต่โล่เวท มันไม่มีโล่กายภาพ ยิงมันทิ้งไปมันจะได้ buff ไม่ได้ นี่แน่ เหลือตัวเดียวแล้ว เหลือตัวเดียวแล้วเพื่อน วาเวแล้ว ยิงไปแบบ perfect โอ้โห โดน perfect คืนครับ เจาะเกาะไปเพื่อนโอ้โหเจาะไม่ติด <laughs> เป็นการใช้ skill ที่โคตรเหน็ดเหนื่อย ขนาดเพื่อน buff ให้แล้วเนี่ย แล้วดูโอ้โหนึกว่ามันจะ perfect อีกรอบ ผมจะตายก่อนปะเนี่ย โอ้โหไม่ perfect แยะอะไรวะเนี่ย โอ้โหติดอันเดียว <laughs> ใช้ยาเติมพลังได้หรือไม่ ใช้ได้ แล้วก็ตีไปใช้ยาเติมพลังไม่เสีย turn ด้วยนะ โคตรดีเลยบางเกมนี่ต้องเสีย turn ครับ ยิงไปดอกสุดท้าย เอาแบบรอๆผ่านแล้วครับเรียบร้อยฮ่าฮ่า ได้เงินมา100 บาทแบ่งกันหนังสือเวท เก็บไว้แต่ไม่ใส่ แล้วผมไม่ได้ <laughs> แล้วผมจะบวกอินไปทำไมวะใส่เสื้อบวกอินไปทำไมไม่ได้ใช้เวทใช้ดาบอยู่เนี่ยไม่ได้ใช้เวทเลยครับ นะ ปลดล็อกพลังงานแห่งความโกลาหล โดยเลีย ทำลายมันทิ้งไปซะ เย่ผ่านแล้วครับ คุณทำสำเร็จ นะครับ The King Maze เขาบอกว่า ความสำเร็จของเราในครั้งนี้นะครับทำให้โล่ของ ฮาราสเวลนะครับที่ป้องกันเขาอยู่เนี่ยลดลงนะครับเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเพื่ออนาคตนะครับของฟาลูสู้ต่อไปครับผมอ๋อแล้วก็เขาบอกว่าเขาอยู่ด้วยกับ King Bonner นะครับในตอนที่เขาตายนะครับในตอนที่พระราชาตายแล้วเขาก็บอกว่าเขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับก่อนที่จะตาย นะเพราะฉะนั้น ช่วยแก้แค้นให้เขานะครับแล้วก็ส่ง วิญญาณของเขาให้ไปสู่สุคติอะไรแบบนี้ได้เลย เราจะชำระแค้นให้-2 chaos ไป หายไปครับแล้วก็ปลดล็อกเรามาที่นี่ได้แล้วเหรอเอาตะกี้อะไรวะลืมอ่านเลย โอ้ ราชินีโรซมอนผู้ชาญฉลาดนะครับแต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับการถูกเปิดเผยตัวตนนะครับของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะเหมือนกับสายไปแล้วอะไรประมาณนี้ป่ะ เพราะว่าโอมุสนะครับเทพแห่งความโกลาหล กำลังกลับมาแล้วนะครับแล้วก็เทพโอมุสเนี่ยจะกลับมาเหมือนกับ จัดการพวกเรานะครับกลับมาจัดการพวกหนูสกปรกที่อยู่ในบ้านของเขาอะไรเงี้ย แสดงว่ากำลังจะอัญเชิญเทพมา ก็บอกว่าพวกคุณอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้วจุดหมายต่อไปของพวกคุณก็คือฮัสตา ที่นั่นคุณจะได้พบกับมาโซเยนเซนเป็นสายลับอีกคนหนึ่งนะครับโอเคเราก็ต้องไปที่ฮัสตานะครับอยู่ตรงไหนวะโอ้โห มันอยู่ตรงไหนของแผนที่วะเนี่ยมัน ขาวโพลนไปหมดต้องมาทางขวาครับไกลอยู่เหมือนกันเนี่ยน่าจะเดินหลายตาอยู่ครับ ก็โอเคครับสำหรับ EP นี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเราก็เรียกได้ว่าทำการเคลียร์ dungeon อีกหนึ่ง dungeon นะครับ ต่อไปเราจะต้องไปที่ฮัสตานะครับไปหาสายลับอีกคนหนึ่งซึ่งคือยันเส้นอะไรสักอย่างนะครับยา <laughs> ไปหายาเส้นนะครับจะได้มาสูบทุย ก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับผม โย่